สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาเจอกันนะครับในวันจันทร์นะครับ 4 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของทีเด็ดฟุตบอลก็ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะคัดมา 1 คู่นะครับจากสวีเดนแล้วก็ 1 คู่จากนอร์เวย์นะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะก็จะเป็นในสวีเดนออสเวนคานะครับ มี 1 คู่นะครับจะเป็นโกเตบอกเจอกับเดเกอร์ฟอร์นะครับ ก็สถานการณ์ของ2ทีมนี้นะครับโกเตบอกก่อนหน้านี้ผลงานไม่ดีมาพักหนึ่งนะจากการที่ไม่ชนะใครมา 6 เกมติดต่อกัน ก็เป็นการแพ้ 4 เสมอ 2 นะครับแต่ว่า 2 เกมหลังสุดนี่น่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาบ้างจากการชนะติดต่อกันนะครับเป็นการเจอกับซาสวอลแล้วก็ซิริอุสนะครับ ส่วนเดเกอร์ฟอร์เนี่ยผลงานยังคงแย่งต่อเนื่องนะครับก็ตามสภาพนะครับอยู่อันดับรองบ๊วย 25 นะครับมี 7 คะแนนจาก 11 เกมนะครับ เดเกอร์ฟอร์ชนะแค่ 2 เกม จาก 11 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 8 เกม ผลงานแย่มากนะครับเกมรุกนอกจากจะฝืดแล้วนะครับเกมรับยังเสียประตูค่อนข้างเยอะด้วยคือมีค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อเกมเสีย 2 ประตูนะครับวันนี้คิดว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วแน่นอนว่าทางฝั่งโกเตบอกภาษีดีกว่านะครับก็เล่นในบ้านบวกกับความมั่นใจที่ได้มาจากการชนะ 2 เกมหลังสุด ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยภาษีดีกว่านะครับถึงราคาจะเปิดมาแพ้นะครับให้โกเตบอกต่อที่ 1 ลูก บางเจ้าจะเป็น 0.75 ก็ได้แต่ว่าถ้าต้องเชียร์ยังมองที่โกเตบอกผมเชื่อว่า 3 แต้มวันนี้ ไม่น่าหลุดมือไปไหนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลนอร์เวย์แต่ว่าจะเป็นลีกรองนะครับในดิวิชั่น 1 ก็จะเป็นเกมระหว่าง SK บรานเจอกับบรายนะครับ SK บรานจ่าฝูงตอนนี้ 29 คะแนนจาก 11 เกมนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับชนะมาติดต่อกัน 10 เกมรวดจากทุกรายการแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 13 เกมขอไปไม่แพ้ใครมา 18 เกมติดต่อกันจากทุกรายการนะครับผลงานดีมากๆนะครับเกมรุกเกมรับค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็วางผลได้ดีมากๆส่วนบรายเนี่ย ทีมเยือนนะครับไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดต่อกันก็จริงแต่ว่าผลงานภาพรวมยังถือว่าไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเทียบกับทางเจ้าถิ่นเกมรับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยังค่อนข้างหลวมอยู่นะไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่นะครับตอนนี้เพิ่งจะมีแค่ 9 คะแนนจาก 11 เกมนะครับก็ถ้าเกิดดูจากผลงานในลีกเนี่ย ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงก็จริงแต่ว่าวันนี้เนี่ย การไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างบรานที่ผลงานดีกว่ามากๆชัดมากๆผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโอกาสรอดมีน้อยจริงๆนะสำหรับบรายนะครับราคาวันนี้เปิดมาให้ SK บานต่อแพงนะครับที่ 2 ประตูเลยนะครับต้องยิง3ถึงจะได้เฮแต่ว่าผมคิดว่าด้วยเรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมผมคิดว่า มันห่างกันอยู่เยอะมากๆนะครับก็คิดว่าวันนี้เนี่ย น่าจะ ชนะได้อยู่แล้วแหละแต่คิดว่าสุดท้ายจะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกันแต่คิดว่าน่าเชียร์ไปที่ SK Bar นะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ ในสวีเดนจะเป็นโกเตบอกนะครับก็ราคา1ประตูคิดว่า ชนะได้นะครับมีลุ้นชนะขาดได้เหมือนกันส่วนอีกคู่หนึ่งนะก็ถึง แม้ราคาจะแพงนะครับให้บรานต่อ2ประตูแต่คิดว่าบรายเนี่ยชื่อชั้นห่างกันอยู่เยอะคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะแพ้แล้วก็มีโอกาสแพ้ขาดได้สูงเหมือนกันก็ให้เชียร์ที่2ทีมต่อในวันนี้นะครับผม นี่ก็เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ